ทิศเหนือของตัวอุทยานประวัติศาสตร์เมืองสิงห์นะคะ ซึ่งตัวอุทยานประวัติศาสตร์เมืองสิงห์แห่งนี้ เป็นโบราณสถานที่ได้รับอารยธรรมจากอิทธิพลขอมในการก่อสร้างค่ะ ซึ่งสถานที่แห่งนี้นะคะ ตั้งอยู่ทางฝั่งตะวันตกสุดชายแดนของประเทศไทยที่จังหวัดกาญจนบุรี ภายในโบราณสถานแห่งนี้คุณผู้ชมก็จะได้พบกับยอดปราง โบราณสถานโบราณวัตถุหลายจุดมากมายทีเดียวค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะสำหรับคนที่รักการถ่ายภาพไม่ควรพลาดกับที่นี่เลย เพราะว่ามีมุมถ่ายภาพสวยๆเยอะแยะมากมายทีเดียวค่ะ ตัวปราสาทก่อด้วยหินศิลาแลงฉาบปูน ประดับด้วยลวดลายปูนปั้น มีแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ ส่วนหินศิลาแลงที่นำมาใช้ก่อสร้างจะได้มาจากเมืองครุฑอยู่ที่แหล่งตัดหินบริเวณริมแม่น้ำแควน้อย ห่างจากตัวเมืองสิงห์ไปทางด้านทิศตะวันออกอีกประมาณ 5 กิโลเมตรค่ะ ถ้าคุณผู้ชมเดินเข้ามาทางฝั่งทิศตะวันออก ก็จะมีทางเดินรูปกากบาทเชื่อม ระหว่างทางเข้าด้านทิศตะวันออกและซุ้มประตูด้านหน้าของตัวปราสาทค่ะ ชิคชิล ชิคชิล at เอราวนา Ultimate Eco Chic Resort หนึ่งเดียวในพัทยา
As a carbon atom. See her eyes and stare back at them. See that girl as her.